สวัสดีค่ะ พบกันใน EP ที่ 100 นะคะ ยังอยู่ในหัวข้อใหญ่คือ Body Wisdom ต่อจาก EP ที่ 99 ก็คือ สภาวะที่เราสู้หรือหนีหรือ Sympathetic เนี่ย เมื่อเราใช้ร่างกาย overuse energy เป็นระยะเวลายาวนานนะ บางคนมันยาวนานเพราะมันออกไม่ได้ มันออกจากงานนี้ไม่ได้ มันออกจากสภาวะนี้ไม่ได้นะคะ จะออกได้ก็อาจจะถึงในจุดที่บอกว่าเราทนที่นี่ไม่ได้แล้ว แล้วเราออกมานะ ร่างกายเปลี่ยนไดนามิกของมัน แล้วก็ร่างกายหยุด หรือบางคนถูกบังคับให้ออกนะคะ เท่าที่พี่มีประสบการณ์ของการทำวันออนวันนี่ก็คือ ถูกบังคับให้ออก บางทีก็บริษัทปิดไปนะ ในช่วงของจังหวะของโควิด หรือในช่วงนี้พี่ก็ได้รับข่าวสารมากพอสมควรในเรื่องที่จะต้องออกจากบริษัทที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะคะ เมื่อเราทำงานมาอย่างหนักหน่วง ด้วยความทุ่มเท ด้วยความตั้งใจที่เกินปกตินะ แล้วทุกอย่างมันต้องหยุดกระทันหัน ไม่ได้หยุดด้วยสถานการณ์ หรือร่างกายคุณทำให้มันหยุดเอง ร่างกายต้องทำให้หยุดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรันต่อไปเนี่ย มันจะมีสภาวะที่เส้นเลือดในสมองแตก การสะสมสารเคมีร้ายซึ่งก่อมะเร็งได้ การป่วยอย่างหนักหน่วงอย่างกระทันหัน ไตวายตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ หรือว่าบางทีปอดฉีก อะไรที่รุนแรงมากๆเนี่ย ก็คือร่างกายเนี่ยสั่งให้หยุด แต่สภาวะหนึ่งไม่ต้องถึงจุดนั้นค่ะ ร่างกายสั่งให้เราหยุดได้ โดยที่ร่างกายพาเราออกจาก sympathetic ไปสู่สภาวะที่เรียกว่า dorsal vagal คือ shut down หรือ collapse คือล้มทั้งยืนไปเลย หมดพลังอย่างสิ้นเชิง นอนแล้วก็คือไม่อยากจะตื่นขึ้นมาเลย อยากจะนอนต่อไป บางคนถ้าไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่เป็นเรื่องจิตใจด้วยนะคะ ก็จะหนักหน่วงเป็นพิเศษ ซึ่งพี่คิดว่าอัตราคนที่อยู่ในสภาวะนี้จะสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในปีนี้นะคะ 2025 หรือ 2568 นะคะ สังเกตพี่ forecast เอาแล้วกันเนาะ ไม่ได้มีความรู้แต่ว่าวัดจากจำนวนคนที่พี่เจอก็คือว่า 65 66 67 เนี่ย หรือว่าเราทำงานอย่างหนักหน่วง เราออกจากโควิด แล้วก็ทำงานด้วยความทุ่มเทตั้งใจด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะ เราก็พุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้าด้วยกันสู้ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือเราก็หนีความยากลำบาก หนีการคัดคนออก หนีวงจรต่างๆ เราก็ไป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 ข้างหน้า จนถึงสภาวะหนึ่งซึ่งมันไปต่อไม่ได้แล้ว หนึ่ง ร่างกายบอก ร่างกายก็จะตะโกนบอกให้คุณหยุด โดยการที่ทำให้คุณหมดเรี่ยวหมดแรง ทำให้คุณป่วยในรูปแบบต่างๆ ป่วยแบบแค่ไม่ใช่ภูมิแพ้อะ ป่วยแบบว่าคุณต้องแอดมิดโรงพยาบาล คุณต้องนอนอยู่บ้านเป็นอาทิตย์อาทิตย์ คุณติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่ต้องอยู่บ้าน1สัปดาห์ หรือต้องเข้าโรงพยาบาลไปเลยนะคะ การติดไข้หวัดหรืออะไรต่างๆ ไข้หวัดมันมีอยู่แล้วนะในอากาศนะ แต่คนที่ติดเนี่ยคือคนที่ร่างกายอ่อนแอถึงจุดหนึ่ง ซึ่งร่างกาย ต่อต้านไม่ไหวแล้วนะคะ อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่ก็ได้ อาจจะอิงหลักวิทยาศาสตร์นิดนึง แต่ว่า พี่เชื่อว่าเมื่อคนเราแข็งแรง แล้วก็ไปรับเชื้อโรคในอากาศที่พอเราจะสู้ได้เนี่ย ร่างกายก็ยังสู้ได้นะคะ เราก็จะไม่เป็นอะไรมาก แต่ถ้าถึงจุดที่เราอ่อนแอจริงๆ ทั้งร่างกายและจิตใจเชื้อนั้นก็จะเข้ามาในร่างกายแล้วเราก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ กลับมาที่ dorsal vagal คือ พี่ใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า very low energy คือ very very low เลยนะ คือ เอาตัวเองขึ้นมาไม่ได้ในการทำ กิจวัตรประจำวันปกตินะคะ หรือใช้คำว่า collapse หรือ shut down ก็คือว่า มันปิดไปเลยอะทุกอย่างมัน ระบบสภาวะต่างๆ แม้แต่ลมหายใจมันก็ยังจะเหมือนกับว่ามันแผ่วเบา มันไม่มีแรง ไม่มีพลังนะคะ แล้วก็ collapse คือมันแบบ มันพังพินาศอะเหมือนชีวิตมันทลายไปอะพี่เคยถึงจุดนั้นนะ แต่พี่ใช้คำว่า burn out ศัพท์คำหนึ่งที่พี่อธิบายกับตัวเองคือพี่เนี่ยเมื่อยไปถึงกระดูก ชั้นในอะ กระดูกทุกเสี้ยวของพี่อะมันเมื่อยไปหมดแล้ว พี่ไม่ลุกอะไม่ขอลุกมาเลย พี่ใช้เวลาตรงนั้นประมาณ3วัน พี่จำได้ แล้วก็อยู่ตรงนั้นอะแต่พี่เรียนรู้ทางด้านนี้มา พี่รู้เลยว่า พี่ยังไม่ได้เข้าใจมันเท่าวันนี้นะคะ เมื่อสัก6เดือนที่แล้วเนี่ย แต่ว่าพี่รู้เลยว่า อ่ะถึงจุดนั้นน่ะ พี่ก็ต้องพักให้เต็มที่ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าร่างกายปรับยังไง แต่ปรากฏว่าร่างกายของพี่ปรับมหาศาลมากเลย พี่เข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ ตอนนั้นก็คือ ไดนามิกของ พลังงานชีวิต พลังงานการย่อย พลังงานการขับถ่ายทุกอย่างมันรวนไปหมดเลย ซึ่งพี่ก็ผ่านพ้นมาแล้วเลยมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังได้ ก็คือเล่าประสบการณ์ของพี่คือทำงานมาอย่างหนักทุ่มเทนะคะ แล้วก็ เราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันใช้เกินไปแล้วอะกว่าเราจะรู้คือวันที่มันชัตดาวน์ พอกลับมาทบทวนอีกทีอ๋อ ที่พี่นั่งสอนจนปวดร่างกายปวดไปหมดเลย ทุกครั้งที่สอนเสร็จพี่ก็จะปวดตัวปวดร่างกายแล้วกลับมาแบบว่าเหนื่อยล้าหมดพลังเนี่ยก็เพราะพี่ว่า overuse ตลอดเวลานะคะ ถึงจุดที่มัน shutdown มันก็จะ shutdown ไปเลยนะ แต่พี่คนนี้สิ่งที่พี่อยากจะพูดใน EP นี้คือพี่อยากให้เราเรียนรู้แล้วก็สังเกต หลายๆคนอาจจะยังไม่ถึงจุดนี้ แต่ให้ไปสังเกตคนที่เรารักนะคะ เพื่อนๆเรา เพราะว่าคนที่อยู่ในสภาวะ Dorsal Vagal เนี่ย มีโอกาสเสี่ยงที่จะไปแตะ depress สูงมากๆ ถ้าเราไม่พาเขาขึ้นมาให้ได้ นี่คือหน้าที่ของไม่ใช่แค่พี่นะ ทุกคนฟังพี่อยู่ตรงนี้ ทุกคนติดตามพี่มา ทุกคนเป็นนักเรียนของพี่เนี่ย ทุกคนต้องมีวิธีพาคนที่เรารักขึ้นมาจากภาวะของการชัตดาวน์ให้ได้ แล้วคุณจะเห็นมากขึ้นในปีนี้และปีต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เด็กๆที่เขาเกิดมาพร้อม iPad เนาะ เด็กยุคใหม่ล่าสุด หรือว่ายุคที่ Millennium Beta อะไรของเขาเนี่ย เขาเกิดมาพร้อม iPad เลย ทุกอย่างเขาอยู่ที่จอข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นการปฏิสัมพันธ์ก็น้อย การที่เขา ใช้เครื่องมือสื่อสาร อันนี้พี่ว่า overuse เขาไม่ได้เหมือนยุคเรา ยุคพี่ยังเล่นสนามหญ้าเดินสวนสาธารณะ ไปเล่นอะไรเป็นทีมได้อย่างนี้นะคะ ก็คือค่อยๆดู ก็คือเขารู้สึกว่า มันเหมือนภาพที่พี่ให้นะ กลับไปดูภาพในกลุ่มของ True Love Community นะคะ แล้วก็ถ้าหาเลื่อนขึ้นไป โหลดภาพไม่ได้เนี่ย สามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะคะ ภาพพี่ให้ไว้ตลอดให้ทุกคนได้ใช้นะคะ ภาพก็คือว่ามันหมดเรี่ยวหมดแรง มันไม่ใช่แค่แรงกายนะ มันแรงใจด้วยอ่ะ มันหมดไปหมดทุกอย่างเลย นอนพับภาพตรงโต๊ะทำงานอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาบ้านเสาร์อาทิตย์ก็แบบหมดพลัง ไปไหนไม่ได้ แล้วก็เช้าวันจันทร์ก็คือวันที่ แย่ที่สุดๆ แย่สุดเลย ต้องลากตัวเองขึ้นไปให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าโชคดีคุณก็ยัง ไปได้ไง ลุกขึ้นมาแล้วไปได้ ฝืนตัวเองก็ overuse ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปใหม่ แต่มีบางคนอะ มันตกลงไปแล้วมันขึ้นไม่ได้เลย อันนี้คือหน้าที่ของคุณ นะ พี่สั่งเลยคือหน้าที่ของคุณที่จะต้องพาคนเหล่านี้ขึ้นมาให้ได้ ด้วยไม่ได้เกี่ยวกับทางจิตเวชทางนักจิตวิทยา อันนั้นคือการรักษา ซึ่งเราเองก็พาเข้าไปได้นะคะ เราพาเข้าไปได้ แล้วก็ใครอยากได้รายชื่อคุณหมอ หรือว่านักจิตที่ พี่พอจะแนะนำได้เนี่ย ทักไลน์เข้ามาได้เลย พี่ มี connection ของทั้งหมดที่จะ refer ให้ได้นะคะ สายวิชาชีพที่ต้องการนะคะ แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ย คือหน้าที่ของเรา เราทุกคนนะ คนที่อยู่ในภาวะ Dorsal Vagal เนี่ย สมมติว่าถ้าเป็นลูก ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เดี๋ยวเราเข้า สังคมผู้สูงอายุเพื่อนร่วมงานนะ เห็นเขาหมดเรี่ยวหมดแรง ซึมไปไม่พูดไม่จาหงอย นะ พี่ใช้คำว่า คือมันไม่มี life energy เหลือแล้วอ่ะ มันเหมือนแบบว่ามันอยู่ไปแบบว่า go through ไปวันๆน่ะ อันเนี้ยเริ่มเข้าสภาวะเนี้ย สิ่งที่จะแก้ไขได้นะคะ ก็คือว่า คุณต้องดึงเขาไปกลับให้กลับไปที่ sympathetic ก่อน ก็คือใช้พลังงานให้เขา ฉุกพลังงานเก่า มันไม่ได้เก่าหรอก มันต้องเริ่มใหม่ ให้เขากินให้ดี ดื่มน้ำให้ได้นะ แล้วก็แนะนำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ เช่นของพี่ที่มักจะแนะนำเลยนะ คือต้องให้สัญญากันเลยว่า จากนี้ทุกวันนะ ต้องเปิดม่าน แล้วก็ให้ไปรับแสงแดด เนาะ แล้วบางทีเนี่ย ด้วยความรักของพี่ ด้วยความห่วงใยของพี่ พี่ก็จะส่งต้นกระบองเพชรต้นไม่เท่าไหร่หรอก น่ารักน่ารักที่พี่ชอบนะคะ พี่ส่งไปกับมือทางไปรษณีย์เลยนะ หรือว่าพี่เอาไปให้เองได้เลย ก็คือให้เขาสัก3ต้น แล้วให้เขาดูแล ให้พี่หน่อยแค่อาทิตย์2อาทิตย์น่ะ มันคือ keyword ภายใต้นั้นก็คือ ดึงจากสภาวะ dorsal vagal เนี่ย ขึ้นมาที่ sympathetic ให้ได้ เหมือนกับว่ามันต้องจุดไฟใหม่ มันต้อง reboot ใหม่ มันต้อง start เครื่องใหม่ให้ได้อะแค่นั้นแหละ อาทิตย์2อาทิตย์แหละ แล้วก็ค่อยๆให้เขานะ หรือบางที ให้เขาไปเดินสวนสาธารณะ เดินตามหมู่บ้านนะ แล้วก็ ส่งรูปมาให้เรา หรือว่าให้เขาทำ activity ต่างๆอะ ลองคิดดูนะ ถ้าเด็กคนนั้นนะ ยังอยู่ในห้องต่อไป1อาทิตย์2อาทิตย์ อาทิตย์ที่3ซึมเศร้าแน่นอน ไม่ต้อง1 3หรอกพี่ว่าเกิน7วันก็ซึมเศร้าได้แล้ว ซึ่งมันไม่ดีเลย และการที่ต้อง take ยาทางการแพทย์นะคะ การที่เขาต้อง ได้รับการทรีทเมนต์เนี่ย มันจะทำให้เขา หลับ แล้วก็ประคองตัวไม่ได้ ซึ่งยาพวกนี้ก็เป็นยาที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควร พี่ก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นนะคะ ก่อนที่เขาจะถึงมือแพทย์เนี่ยถึงมือเราก่อน คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายเท่าพี่อะแต่ให้คุณรู้ว่า ให้คุณเดาเลยว่าเขาถึงสภาวะนี้แล้ว และต้องพาเขาขึ้นมาให้ได้ ด้วยความปรารถนาดีของคน พี่ชอบคำของ คุณหมอจิตแพทย์ท่านหนึ่ง ซึ่งก็ ทำงานด้วยกันแล้วก็สอนพี่มาด้วยนะคะ ก็คือว่า เราไม่ได้เปลี่ยนคนข้างหน้าด้วยเครื่องมือที่เรามีหรอกนะ สิ่งที่พี่ให้นี่คือเครื่องมือใช่ไหมคะ แต่เราเปลี่ยนคนข้างหน้าด้วยความปรารถนาดีของเรา ซึ่งพี่คิดว่าทุกคนมีอยู่แล้ว แต่ว่า tools ต่างๆ ก็เอาความรู้จากพี่และจากหลายๆแหล่ง แต่สิ่งที่คุณทำคือคุณต้องปรารถนาดี แล้วเราก็จะไม่ล้ำเส้นฝั่งวิชาชีพ คือเราไม่ได้รักษา แต่เราให้ความ caring ให้วิธีการที่เราก็ได้ผ่านมาแล้ว เช่นไอ้ต้นกระบองเพชรเนี่ย พี่ก็มี พี่ก็แค่ฉีดสเปรย์เขาทุกวัน แต่พี่รักเขานะ รักเขา ดูเขา ดอกเขาบานไหม แสงเขาพอไหม เขาชอบตรงนี้ไหม ซึ่งพี่ก็ใช้วิธีนี้กับลูกศิษย์พี่หลายๆคนนะคะ แล้วก็เราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ไว้ใจให้กับเขา ก็อนุญาตให้เขาส่งภาพถ่าย ให้อนุญาตให้เขาส่ง journal มาก็ได้ เขียนก็ได้ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์ พี่ไม่เห็นใครเกิน 2 อาทิตย์คือการ reboot เนี่ยนะ เขาก็จะขึ้นมา พอเขามีพลังงานชีวิตขึ้นมาได้เนี่ย ก็พาเขาไปอีก stage หนึ่ง คือ ventral vagal เดี๋ยวพี่จะพูดใน EP ต่อไปนะคะ ก็คือ keyword ของอันนี้คือ ถ้าเรามองคนข้างหน้าแล้วเขาตกอยู่ในสภาวะนี้แน่เลย ยังไม่ depress นะ แต่ว่ามันแบบหงอยเป็นไก่หงอย หมดพลังชีวิต เศร้าสร้อย แล้วก็เหมือนกับว่า life energy มันพังไปแล้วอะเขาอาจจะเจอเรื่องอะไรที่เราก็รู้ว่ามันเรื่องอะไรก็ได้ หรือว่าอยู่ดีๆมันพาตกไปเลยก็ได้นะคะ เรามีหน้าที่ทำให้เขากลับไปอยู่ที่สภาวะ sympathetic กลับไปฟัง EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ 99 ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง พี่ก็ให้เทคนิคว่าชวนอะไรก็ได้ที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับเรา เราต้องทำเป็น เราจะไม่คุยเรื่องนั้นนะ ไม่คุยเรื่องที่เรารู้อะไรที่เขาทำให้เขาพัง เช่นเขาอกหักอะหรือเขาแฟนเขาจากไป สุนัขเขาจากไป อะไรอะทรัพย์สินเขาเสียหายเนาะ บางคนโดน call center โดนอะไรพวกนี้ ไม่พูดถึง story เลยนะ ไม่พูดถึงอะไรทั้งนั้น พี่พูดอย่างเดียวว่ากิจกรรมอะไรที่เขาพอจะทำได้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ส่งมาให้พี่ดูบ้างด้วยความรักและความห่วงใยเนาะ บางทีพี่ทวงบ้างวันสองวันแรกค่ะ แต่พอจุดประกายได้ restart ได้ สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เนี่ย เขาก็จะส่งมา พี่ก็จะรู้แล้วว่าเครื่องมันเริ่มติดแล้ว แล้วพี่ก็จะพาเขาไปอีก stage หนึ่งก็คือ ventral vagal ก็คือทำยังไงให้เขาอยู่ในสุขภาวะที่สมบูรณ์สมดุลทั้งกายและใจ แต่ถ้าอยู่กับพี่เนี่ย พี่ก็จะเรียนให้สอนให้เขาเรียนรู้ทั้ง 3 stage นี้ด้วย เพราะเขาไม่ควรจะ overuse energy อีก เพราะว่ามันก็จะกลับไปสภาวะ burn out อีกรอบหนึ่ง ก็ไม่เอา เราไม่กลับไป cycle เดิมนะคะ พี่ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมอ่ะตัวอย่างของพี่เลย 1 คือสัญญากับพี่ว่าจะต้องเปิดม่านทุกเช้า เปิดม่านรับแสงอาทิตย์ทุกเช้า มันอาจจะไม่หนาวแบบช่วงนี้นะ ช่วงนี้เป็นปีที่หนาวก็สบายทุกคนก็อยากเปิด แต่ว่าคนที่ตกอยู่ในสภาวะนี้ค่ะ เขาก็ตื่นมาแล้วเขาก็ไม่มีพลัง แล้วเขาก็อยากนอนต่อ แล้วก็อยู่ในห้องอย่างนั้นอ่ะ บางทีก็อยู่กับมือถือแล้วก็ถ่ายไป มันก็ไม่มี life force อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เชิญชวนให้เขา 1เปิดม่านรับแสงแดดรับแสงแดดค่ะตรงนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเขามีพื้นที่เล็กๆเขาไม่มีอะไรเขาไม่อยากไปเจอใครเลยเขาไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์ใดๆเขาไม่อยากออกจากห้องเขาอยากจะเก็บตัวเงียบอันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดมากนะ พี่ ให้เขาโทรไปหาพ่อแม่พี่น้องก็ไม่เอาอีกมีปัญหากันอีกไม่อยากจะเล่าให้เขาฟังถึงความพ่ายแพ้ถึงความผิดพลาดอ่ะพี่เข้าใจเพราะฉะนั้น ที่ระเบียงวางต้นไม้ได้ไหมมีต้นไม้สักต้นไม้อาจจะมีอยู่แล้วก็ดีเลย ก็ รดน้ำต้นไม้แล้วถ่ายคลิปให้พี่นิดนึงได้ไหมถ่ายรูปได้ไหมว่าต้นไม้เป็นยังไงบอกว่าบางทีตายหมดแล้วโอเคบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยว สั่งต้นตะบองเพชรมาดีไหมเลี้ยงง่ายๆมีดอกน่ารักน่ารักหรือว่าจะให้พี่ส่งไปให้อะไรก็ได้อะที่คุณพอจะให้เขาได้ต้นตะบองเพชรต้นละ 50-60 บาทเองอะค่าส่งอีกนิดหน่อยเราก็ให้ได้อยู่แล้วนะคะด้วยการพาคนหนึ่งคนเขาขึ้นมา บางคนมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็หงอยไปด้วยนะสัตว์เลี้ยงก็หงอยไม่เอาแต่สัตว์เลี้ยงนี่จะขึ้นง่ายหน่อยเพราะเขาก็ต้องให้อาหารแมวให้อาหารหมาหรือพาเขาไปเดินบ้างพาเขาไปตัดขนบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้นไม้สัตว์เลี้ยงแสงแดดนะแล้วก็อีกนิดนึงพอ3วันผ่านไปเขาพอเริ่มจะทำได้แล้วหรือแนะนำหนังสือที่ถูกต้องให้เขาอ่านนะพี่ก็มีหนังสือหลายเล่มที่ดีของต่างประเทศนะหรือว่าเขาอยากได้ของคุณนิ้วกลมหรืออะไรเนี่ยก็ให้เขาสั่งมาตอนที่เขาสั่งก็ให้เขาเรียกอะไรอะส่งมาให้เรานิดนึงว่าเขาอยากอ่านเล่มไหนนะแล้วให้เขาอ่านด้วยนะไม่ใช่แบบสั่งมาแล้วกองแต่ก็ดู energy เขาด้วยนะคะ energy เขาอาจจะไม่ไปกับเรานะเราก็ค่อยๆหาวิธีด้วยความปรารถนาดีอ่ะ คือถ้าเราไม่พยายามนะแล้วเราบอกว่าจะเป็นไหมก็เขาจะไปแตะภาวะซึมเศร้า แล้วเขาก็จะต้อง เราเนี่ยแหละในฐานะที่เขาก็ให้เราเข้าพื้นที่ที่ลึกมากพอสมควรเลยนะ เราก็ต้องอาจจะไปต้องแนะนำจิตแพทย์ให้เขานักจิตวิทยาให้เขาแล้วมันก็ต้องถึงจุดที่ทานยาซึ่งพี่ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเลยนะคะแต่ก็มีไหมที่ต้องพาไปถึงจุดนั้นก็มี แล้วก็มันก็เป็นภาวะที่อาจจะ ง่วงนอนซึมเข้าไปอีกแต่ว่ายาก็จะทำให้เขาดีขึ้นและพอเขากลับขึ้นมาเขาอาจจะกลับมาคุยกับเราให้เราช่วยเหลือทางด้าน ความสมดุลชีวิตในด้านต่อไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ อยากส่งข้อมูลความรู้ใหม่ให้พวกเรานะพี่ทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะจบ EP นี้นะคะไล่ไปตั้งแต่ sympathetic คือมนุษย์เราเนี่ยไม่สู้ก็หนี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา overuse energy ตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้รู้จักสภาวะสมดุลสุขภาวะที่สมดุลของชีวิต เมื่อเราอยู่ในสภาวะสู้และหนีมาอย่างยาวนานเนี่ย วันหนึ่งเราจะเจอจุดที่เรียกว่า burn out เนาะ จุดหนึ่งที่เรียกว่ามันร่างกายมัน shut down ไปเลย ปิดปั้งไปเลยนะ บางคนก็ป่วยนะ บางทีพี่ก็ถึงจุดนั้นนะป่วยหนัก ป่วยหนัก 3 วัน 4 วันนะ บางคนก็ admit โรงพยาบาล โดยที่มันน็อกอะทุกอย่างพลังงานข้างในมันน็อกนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไม่อยากปฏิสัมพันธ์กับใครเลย ไม่อยากออกไปข้างนอกทั้งคนและสังคมและสิ่งของไม่อยากทำอะไรเลยนะคะพี่ไม่รู้ว่าพี่อาจจะเจอเยอะกว่า หลายคนหรือเปล่านะ แต่พี่อยากให้ทุกคนสังเกตให้เป็นว่า จะมีคนแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ว keyword ของพี่ก็คือ ถ้าเขาพลังงานเขาหมด พลังงานชีวิตเขาหมดไปแล้ว และ เขาอยู่ในสภาวะเช่นเนี้ย เมื่อเราค่อนข้างรู้ว่ามันใช่เนี่ย เราก็แค่เข้าไปด้วยความปรารถนาดี และแนะนำกิจกรรมเล็กๆให้เขา โดยที่เรายังเป็น accompany นะ เรายังเป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตของเขา ไม่แตะเรื่องรายละเอียดเลย เรา ไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่ถ้าเราอยู่ในวงในเราก็มักจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร เราไม่พูดถึงเลย เรารู้อย่างเดียวว่าเขาจะต้องดีขึ้น ชีวิตเขาจะต้องดีขึ้นเนาะ มันไม่มีอะไรพังทลายไปหมดหรอก เรานั่นแหละเป็นคนหนึ่งที่ฉุดขึ้นมา การฉุดขึ้นมาจาก dorsal vagal ก็คือว่าทำให้มัน overuse energy อีกครั้งหนึ่ง ก็คือว่ากลับไปที่ sympathetic ให้ได้นะคะ กิจกรรมที่เขาชอบและรัก ในชีวิตประจำวัน แล้วมันง่ายเลยนะต้องง่ายด้วยนะ อย่าให้มันยากเกินไปนะคะ แค่นี้ ให้เป็นการจุดสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้กลับมามีพลังงานชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน EP หน้าจะเป็นการพูดถึง ventral vagal ก็คือ balance จากการที่เรา overuse แล้ว shut down แล้วเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้ว่าการอยู่ในสภาวะที่มันมีสุขภาวะที่สมดุลเป็นเช่นไร เดี๋ยวฟังต่อที่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ